ให้ดีเวลากูเรียกมาเล่าเรื่องมึงไม่เคยฟังถือสมุดมาเต็มที่อะไรขอโทษนะพ่อแม่ไม่ไหวแล้วขึ้นแล้วถือสมุดมาเต็มที่อะไรจดจังกูเล่ามุกจดจังไอสัตว์จดไปสิบมุกเดียวเล่นได้สองมุกเองเนี่ยฮะมึงจดไปหาพ่อมึงเหรอ
ก็กูลืมอ่ะ
เนี่ยมึงนี่เลวยันพ่อมึงเนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่เตรียมให้กูเนี่ย
ทำไมอ่ะพอกูก็ต้องเหนื่อยบ้างแค่ประคองหัวล้านก็หนักพออยู่แล้ว
นี่มึงเถียงข้างๆกูครูใช่ไหมเนี่ย
ทำไมล่ะอามึงจะเอายังไงก็กู
ไปด้วย นี่มึงไปน้ำขุ่นๆเลยเนี่ยนะ
เอาน้ำใสก็โดนฉมวกเสแก
แน่โตแล้วนี่ดังแล้วเถียงคำไม่ตกฟาก
ใครดังกูยังไม่ดังหรอกแต่กูยังไม่มีจะแดกเนี่ย
มึงมันก็ไม่ผิดอะไรใหญ่พวกโหย้ายกูยกตัวอย่างดีกว่า
ทำไมกูก็
ถ้ามึงกูให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่งถ้า กูไม่อยากพูดมึงขึ้นมาขึ้นมา
กูก็เหนื่อยเหมือนกันนะทีมงานมึงเนี่ยกูไม่อยากจะพูด นี่วัฒนานันหรือลิเกบ้านพักคนชราเนี่ย
ทำไม
โอ้มีแต่ลิเกแก่ๆทุกวันนี้กูเล่นอยู่คนเดียวกูเหนื่อยเนี่ยค่าตัวสามสี่พันนั่งเขียนคิ้วอยู่เฉยๆกูค่าตัวห้าหกร้อยวิ่งแม่งทั้งคืน
เอามึงด่าแม่มึงเหรอเนี่ย
กูด่าทั้งคณะแหละ
กูก็ต้องอนุรักษ์ลิเกอายุมากไว้บ้างมึงเห็นไหมลิเกอายุมากๆแก่ตัวไปเขาทำอะไรกินกัน
ไม่ล่ะ
เขาก็ไม่มีงานทำ
เออกูเข้าใจไงไอ้พบอีกคนหนึ่งทำงานกับวงมึงกูก็เหนื่อยคนนัดจะเล่นลิเกหูไม่ดีพอเที่ยวกะหรี่หูมึง กูเหนื่อยกับทีมงานพวกมึง
มึง
และแดนเซอร์เนี่ยมีผู้หญิงบ้างไหมกูเห็นมีแต่ไข่อย่างนั้นเหรอ
นั่นมันเป็นเรื่องของเขามันเป็นศิลปะความสวยงาม
ไปอีกหน่อยรับลิเกสาวประเภทสองเหรอมึงอ่ะ
นี่มึงดูถูกกูขนาดนี้แล้วเหรอไอ้มิ้น
เออกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อย
กูให้โอกาสมึงกลับตัวกลับใจขึ้นมาขอโทษกูแล้วเล่นลิเกต่อ
ไม่ขอโทษ
นี่กูใจเย็นแล้วจะขอทำไงนะ
ไม่ขอโทษขอโทษไม่มีมีแต่ของไข่ของขวด
โอ้ยสัตว์นี่กูส้นตีนนี่งั้นมึงออกจากคณะกูไปเลย
มึงไล่เลย
กูไล่มึงเนี่ย
มึงไล่กู
เออ
มึงจำไว้นะ วันที่กูออกจากคณะมึงน้ำตามึงต้องเช็ดหัวเข่า
โอ้ยเสียดายเพราะกูเนยที่มึงจะต้องจากกูไปนั่นเหรอ
เพราะวันที่ไปกูจะขโมยของมึงไปให้หมดเลย แหวนพงแหวนเพชรกุญแจพวกกุญแจบ้าน
ไปเลยมึงไปเลยมึงออกไปเลยไปเก็บเสื้อผ้ามา
กูไปก็ได้แล้วค่าตัวกูคืนนี้อะ
ค่าตัวมึงเท่าไหร่
สองพัน
สองพันเล่นที่เที่ยงมึงนี่สองพันเลยเหรอ
เออเขาจ่ายกูสองพันทำไม
ใครจ่ายมึง
เมียมึงอะ
เนี่ย เมียกูเนี่ยมีน้ำใจประเสริฐศรีขนาดนี้มึงยังหาที่ไหนได้ฮะเขาให้เนี่ยระดับอย่างมึงเนี่ยพันหนึ่งก็ก้ำกลืนฝืนแล้วฮะไปเล่นกับคณะอื่นกูเห็นให้ห้าร้อยเจ็ดร้อยค่าน้ำมันขอบใจนะที่มาช่วยช่วยทั้งปีเลยชิบหายกูให้ทั้งสองพันมึงเล่นอย่างเงี้ยเหรอนี่เมียกูดีขนาดนี้มึงยังยังทำกับกูอย่างนี้ได้ไปเอาค่าตัวมาให้มัน
มา
ไปเอากระเป๋าเสื้อผ้ามันมา
เอาค่าตัวมาเอาข้าวเอาของกูมา
เอา เอา เอาไปให้หมดพ่อแม่มึงเอาไปด้วย
ไม่เอากูฝากมึงไว้ก่อน
ชิบหายที่จะมาเบาหวานขึ้นน็อกคาเวทีตายคาเวทีขี้เกียจทำบุญอีก
ไม่เอากูไปคนเดียว
ไปมึงเอาไป
อ่ะค่าตัวมันเบิกไปแล้ว
อะไร
ค่าตัวค่าตัวมันเบิกไปแล้ว
อ่ะค่าตัวมึงเบิกไปแล้วอ่ะของคืนนี้
อะไร
ค่าตัวคืนนี้เบิกไปแล้ว
กูเบิกกูไม่ได้เบิกคืนนี้กูเบิกของตลาดนัดดอนทรายคืนพรุ่งนี้ คืนนี้กูยังไม่ได้เบิก
เจ้าภาพ
เอามาให้กูสองพันกูไปก็ได้ ไปกูไปตั้งคณะของกูเองก็ได้อยู่แบบตัวกูยังไงก็เป็นของกูจะผิดจะถูกยังไงกูก็ไม่ด่าลิเกกู ไปพี่แขกครับไป
แล้วแล้วมึงมึงเล่นให้กูด่าด่าไหมฮะ
ไม่ต้องมายุ่ง
จะสองทุ่มอยู่แล้วยังนั่งมึนตอแหลกันอยู่เลยพวกมึงอ่ะ
ไม่รู้ไปไปกับกูไปตั้งคณะไปอยู่กับกู
ไม่ไปหรอกฉากคณะมึงยังผูกกระป๋องเมนอยู่เลยวิน ไอ้ที่หายจะเลินแล้วคณะมึงอะ
มึงไปอยู่กับกูกูเป็นพระเอกมีคนดูให้รู้ไป
แล้วใครเป็นนางเอก
แม่กูไง
โอ้โหที่หายเหี่ยวยันเล็บเลยแม่มึง
ไปเลยเนี่ยแม่มึงด้วยขนไปเลย อีมุกอีกอีควายอ้วนมึงน้องมึงแดกควายเข้าไปหรือไง
มึงทะเลาะกับใคร
ทะเลาะกับมึงเนี่ย
แล้วมึงเอาแม่กูออกมาได้ยังไง ไล่กูออกคนเดียวสิอย่าพานสิ เอาแม่กูกับพ่อกูไว้ด้วยกูจะไม่เอาไปเป็นภาระของกูหรอก
มึงจะให้กูเก็บไว้ทำซากอะไรเดี๋ยวเกิดเบาหวานขึ้นขึ้นมามาตายหลังเวทีกูทำไง
เอาก็เก็บไว้ที่ผีเน่ากับโลงผุไง
ไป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 
ถึงเวลาแล้วที่มึงต้องล้างไตให้แม่กูบ้าง
ไปมึงไปเลย
ไปนั่งเฉยๆไปกูจะเล่นลิเกแล้วมึงออกก็ออกไปเลย
กระเป๋ามันอะ
กระเป๋าเหวี่ยงให้มันไปแล้ว
ไปเอามาให้มันให้หมดเลย
ไปก็ได้
ไปไปมึงไปเลยเงียบเลย
เอาไมค์กูมา
อะไร
ไมค์กู
เอาไปดิ เอาไปเอาไป
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์ที่กวนตีนเหรอ
ไป
แม่ง
มึงก็ยังไม่หยุด
กูไม่เกรงใจคนดูถีบยอดหน้าอย่างนี้
ไอ้ชิบหาย
มึง มึงอย่าลงมานะ
นี่กูเรื่องจริงนะกูเรื่องจริงนะไม่ได้เล่นมุก
เอาสิมึงอย่าลงมาก็แล้วกัน
ก็มึงก็เงียบสิเฮ้ย
ทำไม
มึงอย่าลงมา
อา
ทำไมทำไม
อาจะอาจ่าสิอา
ทำไม
เอามึงลงมาแม่อย่าตะกี้
อาใจเย็นๆ
เอาเอาสิครับแม่
ทำไมทุกวันนี้กูไม่ได้เล่นราชบุรีสวนมะพร้าวเพราะอะไรกูจะต่อยกับเจ้าภาพใช่ไหม
อา อาอย่าพึ่งสิอา
เนี่ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
มึงก็ใจเย็นมึงเงียบไปดิ
มึง กูใจดี
แล้วมึงจำได้ไหมล่ะสวนมะพร้าวมึงจำได้ไหม
กูใจดีนะน่ะเนี่ยกูตีอย่างนี้ไง พอกูใจดีมันก็มันก็ขึ้นหน้ากันไง
มึงจำได้ไหมล่ะ
กูบอกให้มึงหยุดเนี่ย
แล้ววันนั้นมึงเก่งจริงทำไมไม่ลงมาต่อยเขาล่ะ
มึงท้าไอ้มินมึงเอาเอาเอาของมึงไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไป
มึงออกไปเลย
มึงออกไปเนี่ยเอามึงไปด้วย
พวกมึงก็ไปเลยที่หมายอยู่กับกูดีจังเลยพอกูออกไม่ไปกับกู
ก็กูไม่ไปแล้วกูก็อยู่กับเขาเขามีบุญคุณกับมึงเนี่ย มึงก็มาด่ามาว่าเขาเนี่ย เลวจริงๆเลยไอ้สัตว์
ไอ้ก๊อฟเอามีดแทงไม่ให้ตายเลย
จะเอา
มึงกับกูเนี่ยก็เพื่อนกันเขาน่ะผู้มีพระคุณของกู
กูรู้ไง
เขาช่วยกูเยอะจิบหายจะเอาเลือดล้างตีนมาให้หน้าเหี้ย
เอาขวานฟันหน้าแม่เลย
เอาสิเก่งจริงมึงเอาปืนยิงกูเลยแขก
แต่เขาทำงานอยู่มึงมายุ่งอะไรเนี่ย
มึงถามกูเสีย
โถ่ไอ้งามไส้เอ้ย
เอาปืนยิงไม่ให้ตายครับ กูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ดัง
อย่าไปยุ่งกับมัน เล่นเกมต่อ
เอาแล้วเป็นไอตัวดนตรี
ไปแล้วแม่ไม่อยู่แล้ว
อะไร
ไปแล้ว
ไม่ต้องไปดูนพรัตน์เล่นดีกว่าเยอะ
เฮ้ยเอาไม้มาดิเฮ้ย
เฮ้ย มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
กลับบ้านแม่ไปเสียตังค่ารถ
เฮ้ยเอาไม้มาดิเฮ้ย มึงจะเล่นเกมเนี่ย
เอาไปแล้วมึงทำอะไรก่อน
เอาเอาไม้ตัวนี้แทนมิ้น
มามามาเล่นเกมต่อ ปัจจา
ครูถ้าอย่างนั้นปัดเดี๋ยว
อาจา รย์
เออเมื่อสักครู่เนี้ย
คือว่า
เมื่อสักครู่เนี้ย
ปัดว่าปัดจะนั่งพักปัดหิวน้ำมันจะครู
ปะดิวน้ำเหรอ
ปัดอยู่น้ำเหรอจ๊ะ
จ้ะ ปัด
เฮ้ย
ปัดจ๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงมาแซวอะไรลิเกเนี่ย
ไปกลับเถอะเมียพี่
เฮ้ย
มึงมาแซวอะไรลิเกเนี่ย
เอาเป็นคนดูมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้
เอาไม้เก็บ
ไม่มาของกู
ลิเกเขาจะเล่นกัน
เอาไม้มาเก็บเลย
เมื่อมึงออกจากคณะกูแล้วก็อย่ามายุ่งนะ
ทำไมเป็นคนดูนี่ด่าคนดูอีกแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเสียงแห้ง
เนี่ยดีมากเลยตั้งแต่หาซื้อไม้มันได้เนี่ยประจบกูจัง
เอาไม้มา เดี๋ยวถ้าใครส่งกูไล่ออกตามมันไปเลย
ก็กูไปแล้วเงินกูล่ะ
เออตอนนี้ กูว่าพักสักหน่อยดีกว่า
ก็ดีจ้ะ
นะแล้วก็
ครูไปหา
นี่มึงยังไม่เลิกจริงใช่ไหมมิ้น มึงจะลองกับกูใช่ไหมฮะมึงมึง
เดี๋ยวกูรู้จะไปหาน้ำมาให้กินนะ
ปัดจะรอตรงนี้นะจ๊ะครู
รอที่นี่แหละ
อย่านะเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เราจะซ้อมยังไง
ท่านผู้ชมที่เคารพรักขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกกิตติมศักดิ์ในทีมงานพัฒนาหนังพระเอกไข่มุกกทมครับ
ฟ้า เอ่ย
จำไม่ได้แล้ว
ฟ้าสุเมธ เอ่ย
ทำไม
สังเกตดวง
อมก
ต้องซ้อมหนัก
งานเยอะป่ะ อยู่ด้วยคนเลย
เด็กอยู่
น้องมึง มันนิสัยไม่ดี ทะเลาะกับแม่งอีกเหรอ
เดี๋ยวร้องก่อน
ฮะ
ร้องก่อน
รอ รอทำสัญญาอยู่นะ อยู่ด้วย
ฟ้า เอ่ยฟ้าสุเม เอ่ย สังเกตดวง
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะรำเท่าไหร่หรอกแต่เจอหน้า